สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เพ็ญจะพาเพื่อนๆมาชมสวนฟักทองที่เขากำลังเก็บค่ะ เพราะว่ามันสุกแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้Halloweenแล้ว เขาก็จะนิยมเอาไปทำแกะสลักทำเป็นหน้าผี ก็เรียกได้ว่าทั้งประดับทั้งกินเลยค่ะ
โอ้ฟักทองเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาก็กำลังจะเก็บค่ะเขามาตัดเอาไว้แล้ว เหลืองเต็มเลยที่เหลืองๆนั้นก็ฟักทองทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วสวนสุดสายตาเลยค่ะ ไปถึงที่นู่นเลย ดกมาก อันนี้เป็นทางผ่านวัดค่ะ ถนนที่รถวิ่งอยู่นั้นก็เป็นเส้นทางไปวัด โหเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆมีแต่ลูกใหญ่ๆ ฟักทองสีเหลืองนี้เขาจะนิยมเอาไปเฉือน หรือเอาไปฝาน หรือเอาไปคว้านทำหูทำตาเป็นหน้าผีนะคะ แล้วจะเอาเทียนไปตั้งไว้ตรงกลางตั้งหน้าบ้าน โอ้โหนู่นเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยก็ปลูกเป็นแนวเลยค่ะ ปลูกเป็นแนวยาวเลยแล้วเขาเลี้ยงเอาไว้ เลี้ยงเอาไว้เป็นตับๆ ไม่ใช่เลี้ยงเกลี้ยงค่ะเพื่อนๆ เอ้า อ้าว ตรงนั้นมันก็มีเขาแช่น้ำ ไม่ใช่แช่น้ำหรอกค่ะเพื่อนๆ ฝนมันตกนะคะ ฝนดี โอ้ นี่แหละค่ะป่าฟักทอง เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ลูกใหญ่ ดกมากเลยค่ะ แล้วเปลือกมันจะแข็งแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ แข็งแรงเขาจะเอาไปคว้านเป็นแกะสลักเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วสีสดมากเลยค่ะฟักทองนี้
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ